สวัสดีทุกคนผม Peachu หลังจากที่ติดทำงานโรงเรียนกับติดสอบ และติดเกมอื่นจนหายไปนานถึง 3 เดือน ตอนนี้ผมกลับมาแล้วกับ Blue Archive เย่คิดถึงกันไหมครับ ขอโทษที่หายไปนานขนาดนี้นะครับ แต่ยังไงก็เถอะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนักเรียนที่เป็นที่รักของผมอีกคนหนึ่ง นั่นก็คือเซาริจังนั่นเอง แต่ว่าเธอในตอนนี้ไม่ใช่เซาริแบบธรรมดาแบบที่เรารู้จัก แล้วก็ไม่ใช่ลูกสาวเบียทิสด้วย เพราะว่าตอนนี้เธอกลายเป็นเหมือนกับนางฟ้าที่เดินลงมาจากสวงสวรรค์เพื่อที่จะมาหาคุณ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง <laughs> สืบเนื่องจากผมนั้นไม่ได้ลงคลิปไปนานถึง 3 เดือนทำให้เรานั้นผ่านอีเวนต์ไปก็เยอะพอสมควร แต่ถึงผมจะไม่ได้ลงคลิป แต่ผมก็เปิดกาชาไปเกือบทุกอีเวนต์เลยนะ นี่ดูผมขออวดกาชาสักหน่อย แล้วก็ได้เจนี่มาด้วย สวยมากครับ ส่วนอีเวนท์ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ที่ตัวละครหน้าตู้ทำให้เซิร์ฟระเบิดก็คืออีเวนต์อย่างซิ่งสุดรางรถไฟไฮแลนเดอร์ตามหารถไฟที่หายไป ที่อีเวนต์นี้ไม่ได้มีแค่เด็กรถไฟอย่างเดียว แต่ยังมีเด็กแว้นด้วยนะ สาบานได้เลยว่าถ้าเด็กแว้นแถวบ้านผมเป็นแบบนี้นะ ผมจะไม่บ่นเลยสักคำ และมินิเกมอีเวนต์สนุกๆที่ผมขอร้องแล้วครับ Nexon อยากได้เกมแยกจังเลยครับ เล่นเพลินมากเลย <laughs> ส่วนกาชาเด็กรถไฟผมจะต้องข้ามไปก่อน เพราะอะไรเนี่ยล่ะครับ เพราะว่าในอนาคตยังมีพวกเธอเหล่านี้รอผมอยู่ยังไงล่ะครับ โดยเฉพาะฟูยุ หอมมากเลยครับ โอเคกลับเข้าเรื่องกันดีกว่า ผมคงจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากเกี่ยวกับภูมิหลังของเซาลิว่าเธอนั้นเป็นใครและมาจากไหน เพราะว่าผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเธอไปแล้วเมื่อ1 ปีก่อน ไปย้อนดูกันได้ เพราะงั้นสิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือเนื้อเรื่องสายใยของเธอนั่นเองครับ เช้าวันแสนจะธรรมดาวันหนึ่งในคิวทอสจู่ๆซาโอริก็ได้ทักมาหาครูและบอกว่า เธอนั้นต้องการคำแนะนำบางอย่างจากคุณครู หลังจากนั้นไม่นานซาโอริก็ได้มาที่ชาเล่ แต่ก่อนอื่นครูก็ต้องออกไปจากห้องก่อนเพราะเธอนั้นจะต้องเตรียมอะไรบางอย่าง อ๋อ ที่ใช้เวลาใส่ชุดนานนี่คือเธอไม่ได้อ้วนขึ้น แต่เธอนั้นเจริญอาหารมากขึ้นนี่เอง แต่การที่ครูนั้นจ้องจนลูกตาจะระเบิดออกมา ก็ทำให้ซาโอรินั้นรู้สึกแปลกๆ และจะไปเปลี่ยนชุดเพราะว่าเธอคิดว่าครูนั้นคิดว่ามันไม่เหมาะสมกับเธอ แต่ไม่เลย เพราะมันโคตรจะแจ่มเลยแหละครับซาโอริจัง หลังจากนั้นเธอก็ได้อธิบายให้กับครูฟังว่าเธอนั้นได้งานพาร์ทไทม์ใหม่ ที่จะเป็นงานถ่ายแบบลงนิตยสาร ซึ่งมันก็เป็นงานที่จริงจังมากๆเลย เธอเลยอยากที่จะรู้ว่านางแบบนั้นต้องโพสท่าแบบไหน ครูก็ได้แนะนำไปว่าก็คงจะเป็นท่าที่ดูเป็นตัวเองแล้วก็ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้ ก่อนที่ซาโอรินั้นจะลองโพสท่าดู ซึ่งก็ เป็นอาหารตาชั้นดีมากเลยครับ ขอถ่ายรูปได้ไหมครับซาโอริจัง อ๋อไม่ได้หรอครับโทษทีครับแต่ก็ใช่ว่าจะไม่ได้เลยซะทีเดียวเพราะเธอบอกว่ารอเธอเก่งให้มากกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเธอจะเอารูปให้ดูเย่ หลายวันต่อมาซาโอริได้ติดต่อมาอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้เธอก็ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องการเต้น ซึ่งเป็นการเต้นแบบคู่เธอเลยจะขอวานให้ครูช่วยเธอหน่อย ซึ่งครูก็ดีใจมากครับที่จะได้เป็นคู่เต้นคนแรกของซาโอริ ครั้งแรกของฉันก็คือกับคุณครูซิน อย่าพูดสองแง่สองงามได้ไหมเธอเนี่ยแต่ท่าทางของคุณครูที่แสดงออกมาก็ทำให้ซาโอริคิดว่าครูนั้นก็ประมาทเหมือนกันแต่ไม่เลย เห็นงี้ตอนป.6 ครูเคยเรียนเต้นลีลาศมานะ ผมลิขิตบันดาลจาก
こうすればいいのか。先生が言うのなら。だが、これは少し。普段は絶対取らないポーズだから。両手が塞がっていると少し不安になる。パートナーを信頼していなければ難しいな。もしかしてそれを示す挨拶だったのか。ならば先生が満足するまでこうしていよう。それが私の信頼の証だ。
หลังจากนั้น step ต่อมาก็คือจับมือกัน ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเธอนั้นเตรียมใจมาแต่บ้านแล้วแค่นี้สบายมาก และที่เธอได้ทำอะไรแบบนี้ เธอนั้นก็ต้องขอขอบคุณคุณครูที่ได้ช่วยสอนอะไรเธอหลาย ๆ อย่าง จนเธอนั้นได้ทำอะไรแบบนี้อ๋อไม่ต้องขอบคุณครูก็ได้ครับครูเต็มใจ และหลังจากนั้นครูกับซาโอริก็ได้ซ้อมเต้นกันอย่างขมักเขม้น ผมไม่คิดมาแล้ว ต่อมาซาโอริก็ได้ติดต่อมานัดครูกินข้าวที่ร้านประจำของคุณครู ก่อนที่เธอนั้นจะไปรออยู่ที่นั่น เอ๊ะ เดี๋ยวสิซาโอริ ต้องแต่งเต็มขนาดนี้เลยเหรอซาโอริก็ดูจะงงๆ แล้วก็ให้เหตุผลว่าเธอนั้นได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าเป็นการนัดหมายที่สำคัญก็ควรที่จะแต่งตัวให้เกียรติฝ่ายตรงข้าม แต่ให้ตายสิซาโอริคนแถวนี้ซุบซิบกันเรื่องเธอกันหมดแล้ว เพราะงั้นรีบไปกันก่อนดีกว่า หลังจากกลับมาที่ชาเล่ครูก็ได้อธิบายสิ่งต่างๆให้กับซาโอริฟัง ซึ่งก็ทำให้เธอรู้สึกผิดที่ทำให้ครูนั้นเป็นห่วง แทนที่จะได้เลี้ยงข้าวครูแท้ๆ และก่อนที่เธอนั้นจะไปเปลี่ยนชุด ครูก็ได้ห้ามเธอไว้ก่อน เพราะว่าแค่นี้ครูก็อิ่มแล้วครับ เป็นอาหารตาชั้นดีมากเลยแหละ เพราะงั้นเดี๋ยวครูเลี้ยงข้าวเอง แต่ก่อนอื่น ตามสัญญาครับ ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ แหมโอกาสดีๆแบบนี้ไม่พลาดอยู่แล้วเรา และก็น่าแปลกใจมากที่ซาโอรินั้นอนุญาต ว้าวขอบคุณมากครับ และเธอก็บอกว่าเธอนั้นมีบางอย่างที่จะให้ครูด้วย โอ้ โอ้ โอ้ไม่ โอ้ ว้าว ให้ตายสิ สุดยอดมากครับซาโอริจัง เห็นแล้วอิ่มอกอิ่มใจมากเลยครับ ครูภูมิใจในตัวเธอสุดๆ ที่ได้เห็นเธอลงปกนิตยสารแบบนี้ ก่อนที่ครูนั้นจะขอถ่ายรูปซาโอริอีกรอบหนึ่ง แต่ก็มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง ก็คือห้ามเอารูปไปให้ใครดูเด็ดขาด Yes หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็กินข้าวกัน แต่เอ๊ะ แต่เธอบอกว่าห้ามเอาไปให้ใครดูนี่ ชิปหายแล้ว